ที่พาชมไปเปิดไอเดียสุดเจ๋งของผู้ใหญ่บ้านเมืองพิมายที่โคราชค่ะ เขาใช้วิธีกางมุ้งเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้า เน้นย้ำว่านี่เป็นอาชีพเสริมของเขานะคะคุณผู้ชม และตอนนี้เนี่ยประสบความสำเร็จมากเพราะว่าลูกค้าแห่สั่งจองเพียบ ว่าแต่ที่มาที่ไปของไอเดียสุดเจ๋งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ตามไปหาคำตอบให้ถึงที่เลยค่ะ มาแล้วค่ะ มุ้งสีขาวๆ บางๆ โปร่งแสงขนาดความกว้าง 2 เมตร ยาว 2 เมตร ถูกนำมากวางไว้นะคะ บริเวณโรงเก็บของหลังบ้านนะคะ เพื่อใช้เป็นสถานที่เพาะเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้า พันโมจีนนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นแนวคิดของคุณพิสิทธิ์เพ็ญสุขนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 บ้านหนองจิกตำบลโบดอำเภอพิมาย
แต่ไป กินแล้วมันเจอน้ำมันเก่า
จังหวัดนครราชสีมาก็เล่าถึงเหตุผลของการกางมุ้งเลี้ยงตั๊กแตนนะคะว่าเป็นวิธีที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก
ทอด
แต่ได้กำไรสูงจริงๆค่ะ เนื่องจากว่าตั๊กแตนปาทังก้านั้นเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่เลี้ยงง่ายโตไวอีกต่างหากสำหรับขั้นตอนการเลี้ยงอะค่ะคุณผู้ชมแน่นอนก็ต้องเตรียมมุ้งมานะคะหรืออาจจะเป็นตาข่ายที่มีสภาพโปร่งแสง
เฮ้ยเนี่ยอยู่ต้นปีกับปี
อากาศต้องถ่ายเทดี ก็จะทำให้ตั๊กแตนเนี่ยมันโตเต็มวัยอย่างรวดเร็วนะ ที่สำคัญเนี่ยก็ต้องรักษาความสะอาดเป็นหลักด้วยนะคะ
ร่อนทรายมันละเอียดแล้วก็ไปวางไว้ข้างใน ให้มันไข่
และเวลาที่ฝนตกอะค่ะก็ต้องนำผ้าพลาสติกนะคะ หรือว่าแผ่นยางพารามาคลุมไว้ หรือจะทำเป็นหลังคา ก็จะทำให้การดูแลนั้นง่ายขึ้น และก็ควรห่างไกลจากสารเคมีทั้งหมดด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ตั๊กแตนนั้นตายได้ เรื่องสารเคมีเนี่ยอย่าเอามาใกล้ตั๊กแตนเชียวละไม่งั้นนี่นะคะ
ก็อยู่ง่าย
ขาดทุนได้เลย ส่วนอาหารของตั๊กแตนคุณผู้ชมค่ะก็มักจะเป็นจำพวกหญ้า
อันนี้อาหารมันก็ไปเมื่อเช้าไปตัดใบอ้อย มาให้กิน
อย่างเช่นหญ้าเนเปีย ใบอ้อย ใบกล้วย ก็ใช้ระยะเวลาเลี้ยงประมาณสัก 20-30 วันคุณผู้ชมค่ะก็จับขายสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ เห็นแบบนี้มาดูราคากันสักหน่อยค่ะ ถ้าเป็นไข่ตั๊กแตน ราคาสูงถึงขีดละ 1,000 บาท นั่นหมายความว่ากิโลละ 10,000 บาทฟังไม่ผิดนะคะ เพราะว่าราคาไข่ตั๊กแตนเนี่ยดีมากเลยนะคะ ส่วนตัวของมันอ่ะตัวตั๊กแตนปาทังก้านี่นะคะเขาขายได้ในราคากิโลละ
แต่ไปกินแล้วมันเจอน้ำมันเก่า
500 บาท โอ้โหตัวก็ราคาดีนะคะ คุณพิสิทธิ์ยังบอกด้วยนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยมีรายได้ในการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าในแต่ละรอบทำเงินกว่า 9,000 ถึง 10,000 บาทนะคะนี่ต้องนับว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีนอกเหนือจากเงินเดือนของผู้ใหญ่บ้านเลยทีเดียวคุณผู้ชม ดังนั้นเนี่ยใครสนใจนะคะ อยากจะหันมาหารายได้เสริม ด้วยการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้า ลองใช้วิธีนี้ดูได้นะคะ เพราะว่าลงทุนไม่มาก แต่ได้กำไรสูงภายในระยะเวลา
ร่อนทรายมันละเอียด
อันรวดเร็วด้วยล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ